เจียวกระเทียมให้หอมๆใส่หมูลงไป สูตรไทยสูตรมันเด้อพี่น้อง ผัดผักรวมมิตรจ้า อันนี้จะเป็นเห็ด เห็ดออรินจินะคะทุกคน วันนี้เราจะผักผัดผักเยอะหน่อย เพราะว่าเราจะทำเมนูอาหารจานเดียวจ้ะทุกคน วันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ทำหลายอย่างนะ ทำเมนูเพื่อสุขภาพ นี่เราทำเมนูเพื่อสุขภาพจ้า รสดีนิดหน่อยจ้า ธรรมชาตินะคะ ไม่เยอะจ้ะ ใกล้จะได้แล้วนะทุกคน ให้เห็ดสุกก่อน แล้วก็จะใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ตามด้วยซอสฝาเขียว ผักลงไปจ้า กระหล่ำนะคะ เราใช้กระหล่ำนะคะทุกคน เสร็จแล้ว เราก็จะใส่ใบกะเพรา มันจะเพิ่มความหอมนะคะทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่นิดหน่อย หอมมาก น่ากินจริงๆค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟทุกคน ว้าว เสร็จแล้วจ้าทุกคน น่าทานมากๆเลยจ้า